น้ำนอนน้ำจากพุ่น จักหน่อยพุ่นละให้มันนอนกินเอาบ่ <laughs> เออ มันปีนี้มันแล้งเนาะ กาดหนองน้ำ น้ำหนองนี่มันยังเหลืออยู่เนาะ พอน้ำพออันสัตว์เลี้ยงเฮาพอได้นอน ได้หยังบ่ แม่เทีย เอาอีหล่านอนน้ำซุ่มเย็นซุ่มเย็นจังไรก็ขึ้นบัดนี้ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้เด้อจ้า นอนนี่บ่ต้องการเลยนอนน้ำ สำหรับอันควายเฮาก็ต้องนอนน้ำ แช่นอนแช่น้ำ ก็มีแฮง น้ำก่อนค่ะ พี่น้อง อากาศอันลม ลมนี่พี่น้อง แต่มันกระแดดเนาะ บ่คืองัวเด้อพี่ เอ้ย ลมเป็นตาหน่ายพี่น้องไปแล้ว โอ้ย จะลมแฮงพี่น้อง อู้ ลมคักเลย บ้านพี่น้องลมบ่พี่น้อง ว่าน้ำก่อนค่ะ พี่น้อง อากาศอันลม ลมนี่พี่น้อง แต่มันกระแดดเนาะ บ่คืองัวเด้อพี่ อากาศหนองน้ำ น้ำหนองนี่มันยังเหลืออยู่เนาะ พอน้ำพออันสัตว์เลี้ยงเฮาพอได้นอน ได้หยังบ่ แม่เทีย ไป พุ่น หนองน้ำ เดี๋ยวสิพาลูกแล่นเนี่ยบัดนี้ บ่มีน้ำ เราสอนได้อีหยัง อย่า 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 อยู่นี่ละ อีหล่า อยู่นี่ละ เออ ไปกินอีหล่า มีแต่แถมยังนอนน้ำนี่ ขนาดลมว่อยๆ เนาะพี่น้อง อากาศดีบ่มื้อเจ้าว่า โอ้ย พุ่นไปอย่าง ว่า เอาไผคือลมแฮงแท้ ว่าน่ะ ลมหนาวนั่นล่ะเนาะ อากาศก็เห็นยามมื้อแลงมา เอาหน่อยงัวบ่ได้นอนน้ำเด้ แต่ว่าอันนี้เฮาก็ต้องไปนอนน้ำเนาะ โอ้ย เมื่อยย่างหลายตัวเมื่อยเด้อพี่น้อง ไปอีหล่าไป ที่มันนี่ละ รัก รักที่มันนี่ละจ้ะ นี่ละน้องน้ำ ไปกินอีหล่า มีแต่แถมยังนอนน้ำนี่ ขนาดลมว่อยๆ เนาะพี่น้อง อากาศดีบ่มื้อเจ้าว่า โอ้ย พุ่นไปอย่าง ว่า เอาบ่ <laughs> เออ มันปีนี้มันแล้งเนาะ ลมเย็นจังเลย บ้านพี่น้องลมแฮงบ่พี่น้อง ทางบ้านยายต่อคือลมแฮงแท้ เอาอีหล่านอนน้ำซุ่มเย็นซุ่มเย็นจังไรก็ขึ้นบัดนี้ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้เด้อจ้า พวกอันนอนน้ำไปน้ำดูดน้ำไปน้ำเด้ เอาอีหลานอนน้ำซุ่มเย็นซุ่มเย็นจังไรก็ขึ้นบ้านี่ คลิปนี้ก็มีสามีด้วยจ้า ไปกินนี่ล่ะมีแต่แถมยังนอนน้ำนี่ขนาดลมว่อยๆเนาะพี่น้องอากาศดีบ่มีเจ้าว่า โอ้ยพุ่นไปอย่าง ว่า เอาบ่ <laughs> เออมันปีนี้มันแรงเนาะ ไปกินนี่ล่ะมีแต่แถมยังนอนน้ำนี่ขนาดลมว่อยๆเนาะพี่น้องอากาศดีบ่มีเจ้าว่า โอ้ยพุ่นไปอย่าง ว่า หน่อยหัวบ่ได้นอนน้ำเด้ แต่ว่าอันนี้เขาก็ต้องไปนอนน้ำเนาะ โอ้ยเมื่อยยางหลายตัวเมื่อยเด้อพี่น้อง ไปอีหลาไปกาดน้องน้ำน้องนี่มันยังเหลืออยู่เนาะพ่อน้ำพ่ออันสัตว์เลี้ยงเขาพอได้นอน ได้หยังบ่ แม่เทีย น้องแล้วสอนได้หยัง อย่า อยู่นี่ละอีหลาอยู่นี่ละ เออ ลมเย็นจังเลย บ้านพี่น้องลมแห้งบ่พี่น้อง ทางบ้านยายต่อคือลมแห้งแท้ ลมเย็นจังเลย บ้านพี่น้องลมแห้งบ่พี่น้อง ทางบ้านยายต่อคือลมแห้งแท้ นอนบ่ได้ตัว แต่เนาะ มันเป็นง่วงเอ้ยลมเป็นตะนายพี่น้องไปแล้วปวด จะลมแห้งพี่น้องอู้ ลมคักเลยบ้านพี่น้องลมบ่พี่น้องว่าไปกินนี่ล่ะมีแต่แถมยังนอนน้ำนี่ขนาดลมว่อยๆเนาะพี่น้องอากาศดีบ่มีเจ้าว่า โอ้ยพุ่นไปอย่าง ว่า กินน้ำนอนน้ำจากพุ่น จักหน่อยพุ่นละให้มันนอนกินหน่อยหัวบ่ได้นอนน้ำเด้ แต่ว่าอันนี้เขาก็ต้องไปนอนน้ำเนาะ โอ้ยเมื่อยยางหลายตัวเมื่อยเด้อพี่น้อง ไปอีหลาไปก่อนค่ะ พี่น้อง อากาศ ลมเลยพี่น้องแต่มันกระเดดเนาะ บ่คืองัวเด้อพี่น้องงัวบ่ได้นอนน้ำเด้ แต่ว่าอันนี้เขาก็ต้องไปนอนน้ำเนาะ โอ้ยเมื่อยยางหลายตัวเมื่อยเด้อพี่น้อง ไปอีหลาไปเอาบ่ <laughs> เออมันปีนี้มันแรงเนาะ ไปพุ่น น้องน้ำ เดี๋ยวสิพาลูกแล่นเนี่ยบัดนี้ บ่มีน้ำ อย่า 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 เออ เออ บ่มีแมงตับเต่า กินน้ำนอนน้ำจ้ะพุ่น จักหน่อยพุ่นละ ให้มันนอนกินน้ำก่อนค่ะ พี่น้อง อากาศลม ลมนี่พี่น้อง แต่มันกะแดดเนาะ บ่คืองัวเด้อพี่น้อง นอนบ่ได้ตัว จ้ะเนาะ บ่แม่นงัว พวกอันนอนน้ำไปนำ ดูดน้ำไปนำเด้ น้ำก่อนค่ะ พี่น้อง อากาศลม ลมนี่พี่น้อง แต่มันกะแดดเนาะ บ่คืองัวเด้อพี่น้อง นอนบ่ได้ตัว จ้ะเนาะ บ่แม่นงัว น้อยงัวบ่ได้นอนน้ำเด้ แต่ว่าอันนี้เฮาก็ต้องไปนอนน้ำเนาะ โอ้ย เมื่อยย่างหลายตัวเมื่อยเด้อพี่น้อง ไปอีหล่า ไป ไป พุ่น หนองน้ำ เดี๋ยวสิพาลูกแล่นเนี่ยบัดนี้ บ่มีน้ำก่อนค่ะ พี่น้อง อากาศลม ลมนี่พี่น้อง แต่มันกะแดดเนาะ บ่คืองัวเด้อพี่ ไป พุ่น หนองน้ำ เดี๋ยวสิพาลูกแล่นเนี่ยบัดนี้ บ่มีน้ำ ถิ่มไว้นี่ละ ลักถิ่มไว้นี่ละจ้ะ นี่ละหนองน้ำ อึบ อึบ เออ พุ่น เอาให้คือลมแฮงแท้ พุ่นน่ะ ลมหนาวนั่นล่ะเนาะ อากาศก็เย็นยามมื้อแลงมา เอาหน่อยงัวบ่ได้นอนน้ำเด้ แต่ว่าอันนี้เฮาก็ต้องไปนอนน้ำเนาะ โอ้ย เมื่อยย่างหลายตัวเมื่อยเด้อพี่น้อง ไปอีหล่าไป เอ้ย ลมเป็นตาหน่ายพี่น้อง ไปแล้ว พุ่น จะลมแฮงพี่น้อง อู้ ลมคักเลย บ้านพี่น้องลมบ่พี่น้อง ว่า พี่น้องแล้วสอนได้อีหยัง อย่า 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 อยู่นี่ละ อีหล่า อยู่นี่ละ เออ อย่า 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 เออ เออ บ่มีแมงตับเต่า สวัสดีจ้า โอ้ เฝ้าเลย เออ สัตว์เลี้ยงไปนอนนะ ถิ่มไว้นี่ละ ลักถิ่มไว้นี่ละจ้ะ นี่ละหนองน้ำ กาดหนองน้ำ น้ำหนองนี่มันยังเหลืออยู่เนาะ พอน้ำ พออันสัตว์เลี้ยงเฮาพอได้นอน ได้หยังบ่ แม่เทีย กินน้ำนอนน้ำจ้ะพุ่น จักหน่อยพุ่นละ ให้มันนอนกินน้ำบ่ เออ มันปีนี้มันแล้งเนาะ แม่ที่เราสอนได้อีหยังเนาะ อย่า นี่จ้ะ บรรยากาศคือลมแฮงแท้ ว่าน่ะ ลมหนาวนั่นแหละเนาะ อากาศก็เย็นยามมื้อแลงมา เอาบ่ <laughs> เออ มันปีนี้มันแล้งเนาะ ถิ่มไว้นี่ละ ลักถิ่มไว้นี่ละจ้ะ คุยงานน้องน้ำ สวัสดีจ้า โอ้ เฝ้าเลย เออ สัตว์เลี้ยงไปนอนน้ำจังหน่อยกัน จังสิได้